ทุกวันนี้ นะครับก็คนตกงานนะแล้วก็ปิดร้านค้าเด็กก็ไม่ได้ไปโรงเรียน เดือดร้อนกันหมดนะแต่จริงๆแล้ว แก่นแท้ของโควิดมันไม่น่ากลัวอะไรเลยนะครับแค่ เราอย่าไปรับเชื้อโรคนะแล้วเชื้อโรคก็มีอายุขัยของมัน อ่ะเราปิดสนิทอย่าออกจากบ้าน ภายในสิบสี่วันสิบห้าวันก็หมด ทำไมต้องไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ทำไมต้องตรวจหา ทำไมต้องฉีดวัคซีนป้องกันทั้งที่วัคซีน มันก็ไม่ได้ป้องกันแค่ป้องกันความเสี่ยงจากความตาย ว่าให้เสี่ยงน้อยลงอ่าไม่สาหัส แต่ฉีดแล้วก็ยังติด เชื้อโรคก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะฮะ เสียงบประมาณเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะเศรษฐกิจเสียหายมากมาย กี่แสนล้าน แต่ถ้าปิดสนิทนะเปิดมาอีกที แล้วเชื้อโรคหายไปนะเราก็เริ่ม การทำงานนะเริ่มชีวิต เริ่มต้นกันใหม่ได้นะแค่กันอย่าให้คนเข้ามาในประเทศ กันอย่างไรล่ะเพราะคนลักลอบเข้ามาคุณก็เพิ่ม เอ่ออย่างที่คลิปที่ผ่านไปนะ ตัวบทกฎหมายคุณต้องเข้มข้นเด็ดขาด แล้วก็ป้องกันอย่างที่คลิปที่ผ่านไปที่ผมจะพูดแล้วก็จะไม่พูดซ้ำ ผมคนหนึ่ง ซึ่งกระทบ ลูกเมียบ้านก็กระทบผมเชื่อว่าทุกคนก็เดือดร้อน มันเป็นความคิดของคนธรรมดาซึ่ง ไม่ได้โด่งดังไม่ได้เป็นดาราก็คนก็ไม่สนใจนะแต่ผมคิดว่าวิธีของผมนะ มันช่วยกับสังคมได้เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ นะครับถ้าคิดว่าดีก็แชร์กดถูกใจนะ เขาบอกว่าทำเพราะว่ามึงอยากดังเหรอ ใช่ครับถ้าดังแล้วช่วยสังคมได้ มันก็ดีนะ แค่นี้นะครับ เหนื่อยไหมครับ สู้กันต่อไปนะครับแล้วเมื่อไหร่จะหมด